ช่วงเปสุขปันสุข
เปสุขปันสุขวันนี้ครับ เราสองคนพ่อลูกเล่งหงฮะเดินทางมาแถวพหลโยธินนั่นเองนะครับผมแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นจะมาแถวนี้ทำไมเนี่ยป้ามาหาอะไรอร่อยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ้าวทุกครั้งเราก็ต้องเลือกร้านอร่อยไปเปย์สุขปันสุขให้แก่เพื่อนๆชาวไทยเราไง
เอาอย่างนี้เลยเขาเรียกว่าแบบเขาเรียกว่าวัดภูมิ ได้ข่าวว่าเป็นเอกอุด้านเกี่ยวกับเรื่องหมูแดงหมูกรอบเนี่ย
โอ้โห
วันนี้เนี่ยนิกว่านะ
ไม่อยากโม้
มาแถวพหลเนี่ยมีหมูแดงหมูกรอบกินไหมป้า
หมูแดงนี่ผมกินตั้งแต่ป.1
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
หน้าโรงแรมมารวยนี่โรงแรมมารวยอยู่นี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 ่
นี่อะนะ
มีร้านข้าวหมูแดงอยู่ร้านหนึ่งผมกินตั้งแต่สมัยผมอ้อๆอยู่
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
บ้านเพื่อนอยู่แถวนี้แวะมากินบ่อย
ร้านชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักเลย
ร้านนายจิวหมูแดงหมูกรอบ
เฮ้ยนานแล้วเปิดนานขนาดไหนเนี่ย
นานไม่นานเดี๋ยวไปคุยกับผู้บริหาร
โอเคไปนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
นี่อยู่นี่แล้วเกาเหลาเลือดหมู
หมูกรอบเกาเหลาเลือดหมูเย็นตาโฟ
มีครบถ้วน
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น เอาหมดเลยได้ไหม
โอ้ยจะกินหมดเหรอ
โอ้ย
นี่ ผู้บริหารรุ่นใหม่
สวัสดีครับโอ้โหเชิญเลยครับพี่โอ
โอ้โห
นี่ด้านนี้
ผมยังว่าให้ ทำไมเฮียจิวแกหนุ่มขึ้นอ่ะ
โอ้ย นี่ไม่ใช่เฮียจิวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะเป็นลูกเขยอ๋อ
ต้องบอกเลยครับว่าร้านข้าวหมูแดงนายจิวนี่ถ้าหากว่าใครมาแถวถนนพหลโยธินนะ
ครับผม
20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยอยู่หน้าโรงแรมมารวยเนี่ยเด่นแล้วก็อร่อยที่สุดบนถนนเส้นนี้แล้ว ทุกวันนี้เปิดมาถึงวันนี้เนี่ยนานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณ 25 ปีครับ
25 ปีช่วงโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างน้องโอ
ถ้าหน้าร้านก็ไม่ค่อยกระทบมากแต่ถ้างานออกร้านนอกสถานที่นี่หายหมดเลยครับ
โอ้
คืองานต่างๆก็ปกติก็จะเชิญเราไปออกบูธต่างๆงานเลี้ยงงานแต่งงานอย่างนี้ก็หมดเลย
ครับผม
ก็ผมเนี่ยคุยกับนิกว่าคอนเซปต์รายการของเราในช่วงเปย์สุขปันสุขนะ คุณโอครับเราจะเลือกร้านที่อร่อยแล้วก็เชิญเขาเนี่ยมาร่วมทำบุญกับเรา
โอ้ยินดีครับ
เราจะนำร้านอาหารอร่อยแบบนี้ไปมอบให้แก่ชุมชนต่างๆและคนไทยทั่วประเทศ
ครับผม
ยินดีไหมครับ
ยินดีครับผม
โอ้โห ร้านนี้ใจดีจริงๆเลยบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าถ้าอยากจะกินข้าวหมูแดงต้องมาร้านนี้ร้านข้าวหมูแดงนายจิวพหลโยธิน 40 ไม่งั้นเฮียซ้ง
ตีตายโอ้ยสุดยอดเลยอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปแจกก่อนนะครับ
ครับผม
คุณโอครับไปครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
หมูกรอบโคตรดีอ่ะคืออันนี้ทำมาได้ดีมากคือหนังของเขาเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยนะมันจะแบบเหมือนมันจะชุ่มน้ำนิดๆอ่ะนะแล้วเนื้อมันจะนุ่มเหมือนแบบคอหมูย่างเลยอ่ะ จะเป็น feel อย่างนั้นเลยนะดีมากเลย นี่นะท่านผู้ชมคือที่นี่เนี่ยเขาก็พัฒนาตามไปยุคสมัยหมูของเขาเนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องสไลด์ที่เวลาสไลด์ออกมาเนี่ยมันจะได้เขาเรียกว่าขนาดที่มันพอดีทุกครั้งแล้วเวลากินเข้าไปเนี่ยลูกค้าไม่เสียอารมณ์นั่นเอง
สัปดาห์นี้ครับก็ยังอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเดิมนะครับกับผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนั่นเองครับสวัสดีครับคุณแนทครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องแนทครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตนำน้ำขิงนี้ไปแจกให้แก่เพื่อนๆชาวไทยในชุมชนต่างๆทั่วประเทศไทยเลยนะ
สวัสดีครับ
ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วไปเปสุขปันสุขกันเลยครับ
ตอนนี้ครับพวกเราก็อยู่กันที่ชุมชนสายสัมพันธ์ครับเขตธนบุรีนั่นเองครับผม
วันนี้เราชาวกินเที่ยว Round the World เนี่ยขออนุญาตเป็นตัวแทนเพื่อนๆที่ชมเราอยู่ทางบ้านนะครับมาร่วมเปย์สุขปันสุขวันนี้เรานำเอาข้าวหมูแดงนายจิวนะครับมาแจกกันที่นี่เดี๋ยวตามพวกเรานะครับไปเปย์สุขปันสุขกันเลยพร้อมกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร
ตราบ้านสมุนไพรไปเลยไปฮะ
ไปเลยครับไปเลยไปเลย เชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณ
เชิญเลยฮะ หยิบได้เลยครับ
หยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลยครับ
เชิญเลยครับได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
หยิบได้เลยครับพี่ครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณพี่ขอบคุณมาก
หยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลยครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับผม
เป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
รสชาติเป็นไงบ้าง
โอ้โฮสุดยอด
เคยทานไหมคะร้านนายจิว
ไม่ เคยทานเลยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ทาน
ถ้ามีโอกาสจะไปชิม
ถูกใจ ไปยังบอกกับแฟนว่าต้องไปกันแล้วบอกเพราะอร่อยมากเอาอาหารที่อร่อยมาให้ทาน รู้สึกมีความสุขก็ขอบคุณทางรายการเนาะที่มา เอาอาหารมาให้ทานวันนี้แบ่งปันความสุขมาให้กับชุมชนซอย18ซอยสัมพันธ์ของเราเนาะขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้เนาะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลย
เป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ <chuckles>
คุณพี่ล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
เคยทานไหมคะร้านจิว
ไม่เคยค่ะ
ร้านอยู่แถวไหนไม่รู้
ร้านอยู่แถวมอเกษตรค่ะ
แถวมอเกษตร
ใช่
ถ้าผ่านก็จะไปแวะค่ะ <chuckles>
ได้ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆค่ะ อย่างน้อยก็ประหยัดไป1มื้อค่ะ ช่วยให้คนในชุมชนประหยัดไป1มื้อ ก็คือได้อิ่มท้องกัน1มื้อ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะ
วันนี้เป็นวันหนึ่งครับที่เราได้มาที่ชุมชนสายสัมพันธ์เขตธนบุรีนะ แล้วเราได้เห็นคือความเรียบร้อย
ครับ
อย่างหนึ่งแล้วก็ความเรียกว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คือเข้าแถวเรียงแถวกันมารับของ ไม่ได้แบบมีการแย่งกันเกิดขึ้นเนี่ยแหละคือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นความสุขแบบนี้ในทุกๆที่ในชุมชนต่างๆ นั่นเองครับ
ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับกับชาวชุมชนสายสัมพันธ์นะครับผมแล้ววันนี้เป็นไงบ้างใครที่ชมแล้วเนี่ยอยากจะมาเปย์สุขปันสุขแบบเราเนี่ยนะครับเหมือนกับคุณแนทเนี่ยผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูปก็สามารถติดตามรายการเราและติดต่อเรามาได้นะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ
แล้ววันนี้ happy ขนาดไหนคุณแนทบอกหน่อย
วันนี้ก็สนุกนะคะ ชุมชนสายสัมพันธ์ก็ไม่เหมือนชุมชนอื่นเนาะคือชุมชนนี้คือมีระเบียบเรียบร้อยมาก แล้วก็สมาชิกในชุมชน แล้วก็ผู้นำชุมชนก็ดูแลทุกคนอย่างดี แล้วก็ทุกคนก็มีรอยยิ้มอะนะคะ ที่เราเอาอาหารมาแบ่งปันนะคะ
ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาสนับสนุนนะครับ แบบคุณแนทครับ เหมือนสินค้าผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะฮะก็สนใจก็ติดต่อทางรายการเรามาได้เลยนะครับ ติดตามพวกเราได้เสมอเลยนะครับ เพราะว่าเราสองคนพ่อลูกเล่งหงเนี่ยจะเจอกันทุกวันพุธนะครับ 4 ทุ่ม 45 ทางช่อง GMM 25
รายการนี้ต้องรอชมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย